อ่าสวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะ ชื่อเจนน่าค่ะ
ค่ะ เจนน่าวันนี้มาทำอะไรที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม คะ
วันนี้เดี๋ยวมีงานบวงสรวงเรื่องละครสายรุ้งค่ะ
ค่ะ เจนน่ารับบทเป็นอะไรยังไงคะ
เป็นเมทินีเด็กค่ะ
ก็คือเป็นนางเอกตอนเด็ก
ใช่
อ่านะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวต้องรอติดตามใช่ไหม
เราไปดูตอนบวงสรวงได้เลยค่ะ
วันนี้นะคะมาตามติดชีวิตน้องเจนน่าหนึ่งวันบรรยากาศกำลังแต่งหน้ากันอยู่ เป็นไงบ้างวันนี้ตื่นเต้นไหม
นิดนึง
นิดนึงนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นบรรยากาศที่เดี๋ยวเจนน่ากำลังจะไปบวงสรวงละครแล้วนะคะ
รับบทเป็นพี่แซมมี่เด็กค่ะ บทก็ไม่เคยเล่นมาก่อนค่ะ ก็ไม่เคยเล่น ถ้าเล่นเป็นนางเอกเด็กส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้เล่นกับพระเอกก็เลยเป็นเหมือนครั้งแรกก็ท้าทาย
เมื่อกี้เขามีการบอกไปแล้วว่า ใกล้ on air แล้วใกล้ on air ได้ on air แน่นอนครับเร็วๆนี้ สิงหาไม่ไม่สิงหา ช่องวันสามสิบเอ็ดครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้เหนื่อยไหม
ยังไม่เหนื่อย
ยังไม่เหนื่อยเลยโอเคเนาะบรรยากาศสนุกสนานตื่นเต้นได้มาเจอดาราพี่ๆเป็นไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ บางคนก็ไม่เคยเจอในกองถ่ายมาก่อน
อ๋อก็คือวันนี้ได้มีโอกาสมาเจอแบบหลายๆคนพร้อมกัน
ใช่ตื่นเต้นค่ะเพราะไม่ได้มีคนมาขอถ่ายรูปแบบนี้ก็นะ
เอ้แฟนคลับเยอะมากเลยทีเดียวเมื่อสักครู่นี้ฝากไว้ด้วยค่ะกับน้องเจนน่านะคะรับบทเป็น
เมทินีเด็กค่ะ
ในละครเรื่อง
สายรุ้งค่ะ อย่าลืมไปติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ อ่าทางช่องไหนยังไงฝากหน่อยค่ะ
ช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะ น่าจะ on air ช่วงสิงหา
อืมโอเคติดตามในเร็วๆนี้นะคะน้องเจนน่าค่ะ